วันนี้จัดให้เลยนะครับกับตัว SUV ตัวท็อปคันนี้นะครับ คันนี้คือ Honda CR-V 2.4 EL ท็อปสุดเครื่องเบนซินขับเคลื่อน4ล้อแบบ All Wheel Drive นะวันนี้เราจัดเข้ามาให้เป็นปี 19.20 นะครับ สีดำสวยๆ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ผมบอกเลยว่า 839,000 บาท เด็ดมากคันนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ ไปชมรายละเอียดพร้อมกันในคลิปได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ แน่นอน อยู่กับผม เจอผมอยู่กับรถสวยแน่นอนนะครับ เพราะวันนี้ผมมีตัวSUV นะครับ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ เป็นทรง SUV แล้วกันเนาะไม่ใช่ PPV นะครับ คันนี้คือ Honda CR-V เข้ามาใหม่สีดำนะ คันที่อยู่ขวามือของผมนะครับนะคันนี้คือ Honda CR-V นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดของเครื่องยนต์เบนซินเลยนะครับ เป็นตัว 2.4 EL ขับ 4 นะครับ ปี 19.20 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลนะครับ ราคาเสนอขายคันนี้อยู่ที่ 839,000 บาทนะครับ 839 นะ รถปี 19.20 นะครับ แทบจะเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะ ก่อนจะ minor change เป็นตัวปัจจุบันนะครับ ราคาประหยัดมากนะครับ ป้ายแดงนะล้านกลางๆนะครับ คันนี้ตัวท็อปสุดเบนซิน 2.4 ขับ 4 นะครับ 839,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรไปบ้างนะกับคันนี้นะครับ แน่นอนตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ มันก็จะไม่ได้เงาแวบทุกอย่างนะ เพราะว่ารถเข้ามาปุ๊บเราก็มารีวิวเลยนะครับ คันนี้คือ 2.4 นะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าเนี่ย จะจัดเต็มไปแล้วนะ เพราะว่าเป็นดวงไฟ LED ทั้งหมดเลย เป็น LED นะครับ แล้วก็เป็น Daytime Running Light ตรงนี้นะครับ ชุดกันชนด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับ ชุด body part ด้านหน้าเป็นสีดำแล้วก็ไฟตัดหมอกนะ จะมีเส้นโครเมียมตัดมาแบบนี้นะครับ พร้อมตรงนี้ที่เป็นสีดำด้าน ตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้านะครับ ที่เป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำสีเดียวกับตัวรถตัวนี้นะครับ เป็นกระจังโครเมียมตัดสีดำนะครับตัวทะเบียนลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เป็นกรุงเทพเนาะนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าเป็น LED ทั้งหมดนะครับ ตัวรถก็ต้องมีเก็บงานบ้างบางหน่อยบางจุดนะครับ เพราะว่าตัวรถเป็นสีดำนะครับ รถสีดำดูแลยากแน่นอนนะครับร่องรอยอะไรมันเห็นชัดมากๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ คันนี้คือ SUV ที่ต้องบอกว่าขับดีนะครับ ขับดี ขับแรง อัตราเร่งดี ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยที่สำคัญคือรู้อะไรไหมผมมีลูกค้าคนหนึ่งนะอันนี้ผมเล่าให้ฟังคือมีลูกค้าคนหนึ่งเป็นผู้สูงอายุแล้ว70แล้วนะครับเขาต้องการซื้อรถคันสุดท้ายของเขาไว้ใช้ รถที่เขาเลือกคือ CRV เพราะว่าเวลาขึ้นไปนั่งรถ เวลาขับรถ มันคล่องตัว แล้วก็ระดับความสูงของตัวรถ CRV เนี่ย ระดับตัวเบาะมันจะอยู่กับตรงที่เรายืนเลยนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เวลาเราขึ้นถ้าเป็นรถต่ำเราต้องก้มลงไปขึ้นอย่างนี้นะ คนแก่หัวเข่าไม่ดีเขาไม่ใช้นะเขาเลือกรถคันนี้เป็นคันสุดท้ายของชีวิตเขาเลยนะอายุ 70 มาซื้อสดกับผมไปคันที่แล้วสีขาวนะเพราะฉะนั้น CRV เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่า ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจะขับ 2 ขับ 4 นะขึ้นเขาลงเขาไปได้ทุกที่นะครับเร่งแซงทันใจและระบบควบคุมไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับเนาะเดี๋ยวมาต่อที่คันนี้ นะครับ ดูด้านข้าง สีดำเงาแวบ บางๆ ชุดกันชนชิดเลยนะครับนะล้อแม็กเป็นตัวท็อป นะครับเป็น two-tone ปัดหน้าเงาแล้วก็เป็นลายใบพัดนะเป็นเหมือนกังหันนะคันนี้รัดด้วยยางปี 20 นะครับยางปี 20 นะครับเป็นยาง SUV นะครับแล้วก็กระจกมองข้างตรงนี้ก็ปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงนี้ นะครับตัว CRV จะไม่มี blind spot นะครับแล้วก็แผงประตู CRV ด้านนอกเนี่ยมันจะมีนี่ เห็นไหม มันเป็นแบบแปะเข้าแผงประตูมาเลยนะครับมันทำให้รถดูเป็นทรงแบบ crossover นิดนึงนะเป็นรถที่สูง นะครับคือไปได้ทุกพื้นผิวว่าจะ โคลนจะดินจะน้ำจะอะไรก็ไปได้หมด เพราะว่ามันตอบโจทย์มากๆ CRV นะครับก่อนหน้านี้ผมก็เอ้ย CRV ก็เป็นรถรุ่นหนึ่งแต่พอ ทำงานขายมาสักพักหนึ่งนะหลายหลายปีเหมือนกันนะเกือบ10 ปีแล้วก็รู้เลยว่ามันเป็นรถที่ใช้ดีมากๆนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นดิสเบรก4ล้อนะเป็นดิสเบรก4ล้อคันนี้เป็นเชื้อเพลิงเบนซิน นะครับโฉมนี้จะมีทั้งเบนซินและดีเซลนะครับมี 2.0 2.4 2.4 E 2.4 EL นะครับคันนี้คือ 2.4 EL ขับ 4 ตัวท็อปสุด นะครับด้านท้ายนะเห็นได้เลยว่าสวยมากนะโลโก้ครบไฟท้าย LED เป็นดวงใหญ่ นะครับปลอดภัยแน่นอนเวลารถตามหลังเวลาเราเบรกทีเห็นชัดนะครับสปอยเลอร์มีให้ไฟเบรกดวงที่ 3เสาวิทยุมีให้นะครับ โลโก้ RWD AWD ก็คือ All Wheel Drive ก็คือ ขับเคลื่อน4ล้อไปได้ทุกพื้นผิว แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับดูสีฝั่งนี้นะครับเงาแวบ นะครับเงาแวบนะตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ 2.4 EL นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังฝังมาให้ 2 ตำแหน่งนะครับมีตรงนี้ 1 จุด ตรงนี้ 1 จุด diffuser เป็นสีเทานะตรงนี้เป็นสีดำด้าน นะครับ แล้วก็คันนี้ถูกพัฒนามาเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว นะถ้าเป็นตัว All New CRV ก็จะเป็นมี kick sensor นะครับนะตัวนี้เป็น 7 ที่นั่งนะครับ ดูโครงสร้างตัวรถ เป็นไงเดิมสนิทเลยเม็ดอาร์คครบ นะครับ ซ้ายขวาเป็นเหมือนกันนะครับ ดูได้เลย นะครับ รอยต่อหลังคาเนียนกริปนะครับ หัวน็อตอยู่ด้านข้างของ CRV นะอยู่ด้านข้าง แล้วก็ตัว CRV ตรงเนี้ย มันจะมีที่เก็บของ ล้ออะไหล่อยู่นี่นะครับ มันต้องพับเบาะตรงเนี้ยไปด้านหน้า นะต้องพับเบาะตรงเนี้ยไปด้านหน้า นะครับ พับเบาะลงไป นะครับพับเบาะลงไปแบบนี้นะถ้าเราจะใช้ยางอะไหล่ นะหรือต้องการเพิ่มห้องเก็บสัมภาระพับเบาะลงไปใช้งานได้นะครับ ก็จะกว้างมากๆนะครับ คือนั่ง 7 คนเนี่ย สบายๆ เครื่องยนต์ 2.4 ของเบนซิน iVTEC เนี่ยต้องบอกว่าเหลือๆนะมีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับ ว่าตัว CRV ตัวเนี้ย นะครับมันจะสวยขนาดไหน นะครับพอเปิดมานะครับห้องโดยสารตอน 2 ตัวนี้เป็น 7 ที่นั่งนะครับห้องโดยสารตอน 2 ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาเลื่อนเบาะเลื่อนใต้ล่าง เลื่อนอย่างนี้ เลื่อนอย่างนี้แบ่งกันนะครับ เลื่อนอย่างนี้เลื่อนได้หน้าหลัง นะครับแล้วตัวเบาะเนี่ย พับได้อีกพับลงไปได้อีก นะเทลงไปได้อีกเนี่ยลักษณะนี้เลย นะครับแล้วก็นี่ ผมบอกเลย โคตรสบาย นะโคตรสบายมีแอร์ นะมีแอร์ด้านหน้ามีแอร์ตอน 2 มี USB นะสำหรับลูกเด็กเล็กแดงนั่งทำนู่นทำนี่ทำงานได้แล้วมีแอร์นี่อีกบนหลังคา เป็นตู้แยกนะครับไม่ต้องกลัวร้อนนี่เป่าลงหัวเลยถ้าด้านหลังก็เป่าลงหัวได้เลยสบายๆนะเป็นตู้แยก นะครับมีแอร์ด้านหน้าแอร์ตรงกลางแอร์ด้านหลัง แล้วก็ระบบไฟนี่เป็น LED หมดแล้วเป็น LED ทั้งหมด นะครับแล้วกระจกก็จะเป็นออโต้4บาน นะครับนั่งลงเนี้ย สบายมาก สบายมากจริง นะที่เท้าโค้งที่เท้าแขนเป็นไงสบาย สุดๆแล้วกว้างมากเลยนะข้างหน้า นะครับ เนาะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะว่า ข้างหน้าจะสวยขนาดไหน นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวระบบกุญแจ Smart Keyless นะครับเป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับเบาะไฟฟ้า นะครับเบาะไฟฟ้าก็จะเป็นเบาะทรงแบบสปอร์ตนิดนึง นะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนิดนึงนะก็รับช่วงเอวนะครับช่วงบ่า นะครับตรงนี้นะครับ สบายๆเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบน นะครับดูนะโอ้สบายมากอะลุกนั่งขึ้นลงสบายสุดๆนะครับกุญแจเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีให้2ดอก นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง นี่เครื่องนิ่มคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะนี่มาดูเรือนไมล์ เลขไมล์ 141,000 นะครับ980 กิโล นะครับ นะแล้วพวงมาลัยนี่ต้องบอกว่าจัดเต็มเลย full multifunction เลยเป็นหนัง3ก้าน นะครับมี cruise control มาให้ตัวนี้ นะครับระบบส่องสว่างด้านหน้าเปิดปิดออโต้นะครับเซตได้เลย นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับเป็น manual นะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่ารถเพิ่งเข้าศูนย์มาเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องมานะครับมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะอยู่ตรงนี้เหมือนกัน นะครับเปิดปิดฝาท้าย นะครับเปิดปิดฝาท้ายนะครับกระจกออโต้4บานนะครับประตูดูเป็นลายไม้หมดเลย เป็นลายไม้ทั้งหมด นะครับแล้วก็มี tweeter ตรงนี้นะครับมีแอร์แบ็ค ครบถ้วน นะครับตัวหน้าจอตัวนี้เป็น touch screen มีตัวนี้มาให้ นะครับเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บกล้องขึ้นเลยกล้องขึ้นเลย นะครับ กล้องขึ้นเลยหรือว่าจะกดดูแบบนี้ก็ได้โดยไม่ต้องเปิดไฟ นะกดดูได้นะครับแล้วก็เกียร์เป็นแบบขั้นอย่างนี้เลื่อนลงมาตึ๊ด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  นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นกล้องถอย มันก็เลือกลักษณะการดูได้นะว่าเราจะดูแบบไหน นะครับเนี่ยเป็นกล้องถอย นะครับ เกียร์ก็โหมีครบอะ P R N D S Sport เกียร์ low มีหมดขึ้นคงขึ้นเขาสบายตัวนี้เป็นตัว All Wheel Drive ก็คือขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลา นะครับ แล้วก็ ตัวระบบแอร์เนี่ยเป็น automatic นะครับ เป็น automatic นะครับ นี่แอร์หน้าแอร์หลังมีให้หมดครบนะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้มันเป็น touch screen นะครับ รองรับตัว พวกApple CarPlay นะครับ Android Bluetooth อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เข้ามาจัดการได้เลยนะครับ รองรับทุกอย่าง นะครับ นะ ดูแผนที่ map เมิบอะไรดูได้หมด นะครับ เป็นระบบนำทางให้เรียบร้อย นะครับ ตรงนี้ก็จะมี outlet power outlet ก็คือที่ชาร์จ จะเสียบกล้องเสียบอะไรก็ได้นะครับ ที่เท้าแขนก็มีตรงนี้เปิดได้สไลด์ได้อีก ด้านล่างมีพอร์ตให้อีกนะ HDMI USB นะครับ2พอร์ตนะครับ แล้วก็ power outlet ให้อีก นะครับ คือถ้าเรื่องใช้งานนะผมว่าครบเครื่องแล้วนะในตัว CRV นะครับ ทีนี้ก็เหลืออยู่ที่ลูกค้าแล้วนะครับ ว่า จะตัดสินใจว่ายังไงกับคันนี้ นะครับ 839,000 บาทนะครับ มันแน่นอนอยู่แล้วเรื่องฟรีดาวน์และคันนี้ได้สีดำได้ปี 19.20 นะเลขไมล์140,000เป็นตัวท็อปสุดนะครับ 2.4 EL ขับเคลื่อน4ล้อ นะครับเนาะฝากระโปรงดูดิ ใหม่มาก นะใหม่มากตัวรถเรารับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับดูหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขยับเลย นะครับ นี่เป็นไงเดิมเบ้าหัวโช้คนะครับไฟหน้าเดิมนะไม่มีแตก นะไฟหน้าเดิม นะครับคานหน้าตัวบนเดิมนะเห็นรอย paint mark ไหมครับ หัวน็อตแล้วก็ตรงนี้ที่เขาขีดไว้ เดิมหมด นะครับ นะแบตเตอรี่นะครับเป็นกึ่งน้ำกึ่งแห้งนะครับ อันนี้เป็นกล่องฟิวส์อันนี้เบ้าหัวโช้ค นะครับ ตัวรถอาจจะมีคราบสกปรกนิดนึงนะตรงนี้ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามา เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ เป็นตัว 2.4 Dream Earth นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็นเกียร์ ตัว ที่ผลิตออกมานะ โดยใช้งานได้กับเครื่องยนต์เบนซินที่เป็นขับ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าคุ้มคันนี้ นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้เลย นะครับ คันนี้นะสิ่งที่ลูกค้าจะได้คือรถสีดำสวยๆนะครับเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 EL ตัวท็อปนะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับแล้วรถป้ายแดงมือเดียวนะรถได้ปี 19.20 นะครับผมบอกเลยว่าคุ้ม ไมล์140,000ลืมไปเลย ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับคันนี้เสนอขายในราคา 839,000 บาท ถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะวันนี้ผมเนทอโต้กับเจ้าตัว SUV ท็อปๆแบบนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ